Theme main theme หลัก แล้ว main theme หลักก็มี sub-theme sub-theme ย่อย sub-theme ย่อยมีอะไรครับมี minor มีย่อยเข้าไปอีก ย่อยก็คือความรายละเอียดเข้าไปอีก เหมือน ถ้าจะพูดก็เหมือนเราทำแผนผังก้างปลาว่าโอ้นี่ตรงนี้นะเป็น subset ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แยกแยกแยกมาอย่างนี้ อ่านี่ตัวอย่าง เอ่อ จากที่ไปเก็บมาโน่นนี่นั่นนะครับ ก็องค์ประกอบใหญ่ก็ main theme sub-theme ก็จะเป็นเรื่องของความต้องการ ความอยากมีอยากได้ ความเห็นคุณค่า การสืบทอด ภูมิปัญญา แต่ละ sub-theme ก็จะมี เขาเรียกว่าตัว minor อันนี้ตัวอย่างการเขียนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างการเขียน โอเค การวิเคราะห์เนื้อหาพูดไปแล้ว ลงรายละเอียดเยอะนะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเราจะเอาสามตัวนี้ไปเขียนใน ครับในกรอบแบบ Theory of Change ในกรอบแบบ เอส อาร์ วาย นะครับ ใส่เข้าไปทำการตีพิมพ์ในวารสารชาติระดับชาติ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สรุปนะ อีกครั้งนะครับว่าตอบโจทย์แหล่งทุน ค่าเป้าหมายของแหล่งทุน คืออะไร เราไปเขียน เราไปออกแบบงานวิจัยของเราค่าเป้าหมายของแหล่งทุน นะตอบโจทย์หน่วยงานให้ทุน ที่หนึ่ง หนึ่งบทสรุปสำหรับผู้บริหาร สองกรอบแนวคิดการวิจัย สามระเบียบวิธีวิจัย ว่ากระบวนการวิจัย